ที่จะถามว่า ที่สุด สิ่งที่เป็นที่สุด ที่ศาสนาจะมีให้นั่นนะคืออะไร แม้ในวงพระศาสนานี่ในวงพระพุทธศาสนานี่ก็ยังตอบต่างกัน ถ้าเอามาด้วยกันทุกศาสนาในโลกนี้ แล้วก็ยิ่งมีทางที่จะไกลกันและเถียงกันมากขึ้น อะไรเป็นที่สุดในพุทธศาสนาก็ว่าพระนิพพาน อะไรเป็นที่สุดในศาสนาคริสเตียนก็ว่าการอยู่กับพระเจ้า หรือศาสนาไหนที่เขามีพระเจ้าเขาก็หมายถึงการไปอยู่กับพระเจ้า ที่ศาสนาที่ ไม่มีพระเจ้าไม่มีอะไร ทำนองนี้ก็ไปอยู่กับ อารมณ์ที่เขาพอใจ ศาสนาวัตถุนิยม ก็ได้ มีกามารมณ์ ถึงที่สุดในที่สุดของศาสนา เคยบูชายัญเคยประพฤติพรหมจรรย์อะไรกันมาก็เพื่อ ความถึงพร้อมด้วยกามารมณ์ ก็เลยได้เถียงกัน ในระหว่างศาสนา แม้ในภายในศาสนาก็ยังเถียงกัน เพราะถ้าถามขึ้นมาว่าพระนิพพานคืออย่างไรแล้วก็ตอบต่างๆกัน อย่างที่เคยปรากฏมาแล้ว ถ้าหากว่าไม่เคยบรรลุพระนิพพานก็ยากที่จะรู้ว่าพระนิพพานเป็นอย่างไรก็ได้แต่คาดคะเน เมื่อคาดคะเนมันก็ต้องต่างกันแล้วก็ต้องเถียงกัน เคยสอบถาม ชาวบ้าน ว่า ต้องการนิพพานหรือต้องการสวรรค์ เขาก็บอกว่าต้องการนิพพานเสียงแข็ง พอบอกว่า นิพพานมันหมดตัวตนนะ มันจะสนุกอร่อยอย่างนี้ไม่ได้นะ โอ้จากนั้นไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วนิพพานไม่เอาแล้ว ต้องการสวรรค์ละ ไอ้คำพูดมัน ถูกยืมไปใช้กลับไปกลับมา เปลี่ยนความหมายไปตามความ รู้สึกของคนผู้พูดนั่น ที่สุดของศาสนาคืออะไรก็เถียงกันในระหว่างศาสนาจะได้ชกต่อยกันเหมือนกับตาบอด คลำช้างเหล่านั้น ทีนี้ <laughs> จะให้แคบเข้ามาอีก คือปัญหาที่ อาจจะเกิดอยู่แก่ทุกคนก็ได้ ก็คือสิ่งที่เรียกว่าตัวตน ถ้ามาถามว่าตัวตนคืออะไร แต่ละคนก็มีตัวตน ไปตามแบบของตนไม่เหมือนกัน ทีนี้แม่ เป็นผู้เล่าเรียนพระพุทธศาสนามา อย่างที่เรียกว่า เป็นนักปราชญ์ก็ได้ มีความรู้จนต้องเอาเหล็กมารัดท้อง กลัวท้องมันจะระเบิดเพราะความรู้มันมาก อย่างนี้มันก็ยังตอบไม่ได้ให้ตรงกัน ตอบให้ตรงกันไม่ได้ว่าไอ้ตัวตนนั่นคืออะไร เพราะว่าในพระบาลีนั่นเอง บางทีพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่าตัวตนเป็นที่พึ่งแก่ตนไม่มีอะไรจะเป็นที่รักเท่ากับตน แล้วบางทีพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่าไอ้ตัวตนนั่นมันไม่มี แล้วของตนจะมีมาแต่ไหน ทรัพย์ของตนบุตรของตนภรรยาของตนนี่มันจะมีมาแต่ไหนในเมื่อตัวตนมันไม่มี เนี่ยพวกที่อ้างบาลีมันก็ได้ชกต่อยกันแน่ เพราะคำพูดของคำตรัสของพระพุทธเจ้ามันก็มีทั้งสองอย่างอย่างนี้ เพราะฉะนั้นใครยังเข้าใจ ไม่ได้ก็อย่าอมพนำอยู่ สารภาพความโง่ออกมาเสียมันหมดสิ้น ว่าเราเข้าใจอย่างไร เกี่ยวกับตัวตนหรือไม่ใช่ตัวตนมันเรารู้สึกอย่างไร จะได้ทำความเข้าใจกันให้มันหมดปัญหาว่าอย่างไร เรียกว่าตัวตนอย่างไร ไม่เรียกว่าตัวตน หรือว่าทำไมบางทีพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่ามีตัวตนบางทีก็ตรัสว่าไม่มีตัวตน ก็ตรัสเป็นอนัตตาไปหมดตรัสเป็นว่างไปหมดอย่างนี้ ในประเทศอินเดียถ้ารวมมา ให้หมดทุกๆลัทธิก็มีอัตตาหรืออาตมันนี่ต่างกันหลายรูปแบบ ตามชั้นตามระดับของประชาชนเหล่านั้น กายเนื้อธรรมดาเป็นเนื้อหนังนี่ก็เรียกว่าตน ไอ้จิตวิญญาณก็เรียกว่าตน ไอ้ที่ไม่ใช่กายไม่ใช่จิตไม่ใช่วิญญาณก็เรียกว่าอาตมันไม่มีอะไรปรุงแต่งเปลี่ยนแปลงอยู่ถาวรตลอดอนันตกาลอย่างนั้นก็เรียกว่าตน ไอ้กายเนื้อนี่ยังมีกายธรรมดาเนื้อหนังอย่างนี้ก็มีกายทิพย์ก็มี แต่เป็นกายเนื้อเป็นกายประเภทกายเนื้อยังมีชั้นที่เป็นทิพย์ และไม่เป็นทิพย์ก็มี ในตนที่เป็นจิตเป็นวิญญาณนั้นก็มีหลายรูปแบบเต็มที ตนที่เป็นอาตมันไม่รู้จักตายไม่รู้จักอะไรนั่นก็มีหลายรูปแบบก็เถียงกันได้ ยิ่งกว่าตาบอดคลำช้าง เถียงกันชนิดที่ชกต่อยกันได้ แม้ใน พระบาลีของเราชาวพุทธเนี่ยมันก็ยังทำให้เกิดปัญหา เช่นว่าบางทีก็ว่ามีตัวตน ที่รูป บางทีมีตัวตนที่เวทนา บางทีมีตัวตนที่สัญญามีตัวตนที่สังขารมีตัวตนที่วิญญาณ จนพระพุทธเจ้าต้องตรัสปฏิเสธว่ารูปอนัตตาเวทนาก็อนัตตาสัญญาก็อนัตตาสังขารก็ อนัตตาวิญญาณก็อนัตตาอย่างนี้เป็นต้น บางทีก็เอาไอ้ตาเป็นตัวตน หูเป็นตัวตนจมูกเป็นตัวตน ลิ้นเป็นตัวตนกายเป็นตัวตนใจเป็นตัวตนอย่างนี้ก็มี กระทั่ง เรื่องต่างๆแม้ที่เป็นธาตุแท้ๆก็ยังจะถูกสำคัญเห็นเป็นตัวตน ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ก็ยังถูกสำคัญเห็นเป็นตัวตนของธาตุนั้นๆ ฉะนั้นวัตถุที่จะเป็นที่ตั้งแห่งความเข้าใจว่าตัวตนนั่นมีตั้ง24อย่าง อย่างที่ตรัสไว้ในมูลปริยายสูตรอย่างนี้เป็นต้น ตั้งแต่ขี้ฝุ่นธาตุดินนี่ ไปกระทั่งถึงนิพพานเลย ก็เป็นตัวตนได้มีความเข้าใจว่าเป็นตัวตนได้ เป็นตัวตนของคนนั้นของคนนี้หรือของตัวมันเองนี่ก็เรียกเป็นตัวตนได้ ก็มีตัวตนมากมาย หลายสิบอย่าง และอย่างแต่ละอย่างก็มีแง่มุมหลายๆแง่มุมก็เลยเป็นหลายร้อยอย่าง จนไม่รู้จะตัวตนที่ไหนกัน เอาคนธรรมดาสามัญที่นี่เดี๋ยวนี้เท่าที่จะรู้สึกมันก็ยังมีตัวตน ต่างๆกันหลายรูปแบบอยู่แล้ว แล้วแต่ความคิดมันจะพาไป นี่เราก็จะเถียงกันว่าไอ้ตัวเรานะมันคืออะไร เห็นต่างๆกันแล้วก็เถียงกันแล้วก็ชกต่อยกันได้